จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเนาะจ้ะ ของวันที่ 13 มกราก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ถึงสองรอบ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะ ของหุ้นนิเคอิที่เราให้ไปวันที่ 12 มกราเนาะ ว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน 5 วิ่งรูด 6 กับ 5 ผลที่ออกมาบนออก 821 ล่างออก 73 จ้ะ สำหรับรอบเช้าเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามรอบบ่ายเลยเนาะ ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟัน 4 วิ่งรูด 5 กับ 4 ผลที่ออกมาบนออก 566 ล่างออก 18 จ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัววิ่ง 5 เนาะจ้ะ ก็ออก 566 เนาะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะ สำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทาง ได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮาก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเล่นจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 13 มกราเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้า เฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 13 มกราเนาะจ้ะ เฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่า ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 9 กับเด่น 0 เนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 9 วิ่งรูดก็ให้ 0 กับ 9 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 90 91 92 93 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 05 06 07 08 จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่าย เล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่าย ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะ เฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางรอบบ่าย ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 3 กับเด่น 4 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 3 วิ่งรูดก็ให้ 4 กับ 3 เนาะจ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 34 35 36 37 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 45 46 47 48 จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้าง หลุดบ้างเนาะจ้ะ เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่าย เล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 13 มกราไปแล้วเนาะจ้ะ ทั้งสองรอบ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า